ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กับวัน วันอังคารที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของ สุดใจพารวยต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมากับเขาจะเลขวิ่งนะพี่น้อง หลุดกันหลายอาจารย์อยู่ นะครับ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่แปดเมษายน หกเจ็ดลาวพัฒนาออก สองสามเก้าห้าสี่ห้า ครับเลขล่างก็ออกเก้าห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของสุดใจพารวยงวดที่ผ่านมากอะ พี่น้อง บนล่างวิ่งรูดแปดกับสี่เน้นที่แปด แปดโบมาเนาะพี่น้องเนาะมาสี่ ครับมีสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ ออกสี่ห้านะครับ เอาครับนี่เขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะบว่ากันนะครับ เอามือนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออยู่ กับลาวพัฒนาสุดใจพารวยนะครับเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้อง ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับ ครับช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์นะพี่น้องเนาะ ครับแดดก็ร้อน ครับรักสมรักษาเนื้อตัวเด้อพี่น้องเด้อไปใส่มาใส่ก็ระวังนะครับ แดดร้อนหลาย ครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าพี่น้อง ครับสุดใจว่างวดนี้มั่นใจได้พี่น้องเด้อ สี่กับห้าเน้นที่สี่ ครับชุดวินพี่น้อง ครับ หลักเอา <coughs> หลักแปดพี่น้อง แปดสามแปดสี่แปดห้านะครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ครับ หกสาม หกสี่ หกห้านะครับ คือเก่าพี่น้องเก้าชุดเก้าหาง ครับกะมีเน้นนะพี่น้อง เน้นเก้าสี่ตัวเดียวพี่น้อง ครับแต่ว่าตัวที่บนเน้นเฮามาเข้าเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับเอาวันพุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบเมษายนสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาสุดใจพารวย ครับบนล่างวิ่งโดดสี่กับห้าเน้นที่สี่นะครับ ครับชุดวิ่งก็มี แปดเก้าหกสามสี่ห้านะครับ จับคู่กับแปดสามแปดสี่แปดห้าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าหกสามหกสี่หกห้า ครับเน้นตัวเดียวเก้าสี่ นะครับ เอาส่วนตัวที่โมเน้นเฮามากเฮาก็เอาได้พี่น้องเด้อที่สำคัญ ก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วมือนี้งวดนี้พ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆทั้งบนทั้งล่าง นะครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ นะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไปพอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม